จะกิน70แต่รอบที่แล้วกิน80ไง
เฮ้ยเฮ้ยหมูน้อย
เอาเปลี่ยนตัวบ้าง
หมูน้อยมา
วันนี้ดวงขายดีขายไม่ดี อ๋อไม่
เอาน้องรออยู่ลูกดูน้องมองดิ อ่ะน้องตะมุตะมิมองเนี่ย
แจ๊คสวัสดีครับ มาเดินเฉย
เอ้ย
เขาไม่กัด ให้ตัวน้อย
ไม่ใช่
อะไร
น้อง
หลานปู่
เดี๋ยวดิดูเขามองเนี่ย
ร้านปู่
นั่นแหละพูดมาก
ตรงนี้ตัวนี้เลย
เออ
เขาไม่กัดเขาไม่กัด เขาไม่กัด
แป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่พี่ น้องหนึ่ง
โอ้ ย
แล้วตามอ่ะ
อะไรเนี่ย
ทำไมให้ตัวเดียวเลยอ่ะ
โอ้ไล่ออกมาแล้ว อยู่ตรงนู้น รออยู่ ไปแล้วมึงดูร้านก่อน โอเค
ดู
ตบเลยพี่ตบเลย
เห็นหมดแล้ว หมดแล้วเอาไหม
พี่ออยคนไหน
เอาเทลงด้วย
นี่เป็นไงดีอ่ะ
เทลงเขาได้ดูได้
ไม่อ่ะ
เออแบบนี้เออ
ไม่นี่คืออะไรวะ
ไม่ดี
ไม่รู้หรือไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อเฮ้ย
หูพี่ตึงแล้วนะเนี่ย
พ่ออยู่นี่ช่วยอยู่พ่อดูอยู่มันเขาไม่กัด
ฮะ ก็ดีอยู่อย่างเดียวไงตึงอยู่อย่างเดียว
เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะเนี่ย
เอาให้ตัวปากเขาได้รู้
ใครอ่ะ
เขากินเหล็กอยู่
ไอ้
ไอ้อ้วนนี่
โค้กไปไหนอ่ะ
ไอ้อ้วนกินเก่งเยอะ
กินเยอะกว่าเขาเลย
ไม่รู้อ่ะน้องเปล่าน้องอ่ะ
เออไม่อ้วนกินเยอะ เขาอ้วน
ไป
อ้วนอ้วน
ผู้ชายอ่ะ
โฟกัสน่ะเหรอ
อ้วนอ้วน
เออหน้าตาหล่อๆหน่อย
อุดอุด
ตาหรอไอโฟกัส
อันนี้ด้วย
อุดน้อง
ไก่ไอ
เอาตัวนี้
นะ
ฟุกอะนะ
เออไม่มาด้วยเหรอ
มา
โอ้ย
เพื่อน เพื่อนเหรอ
ดูอยู่
ดูอยู่
เนี่ยพี่ทำลูกคนหนีไปเลยเนี่ย
เออ
โอ้วันนี้หน่อยเร็ว นั่งดีๆนั่งดีๆไม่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 
ใช่ใคร เดี๋ยวตัวเองก็เลอะออกหมดหรอกโอ้โหเสื้อขาว
20 บาทค่ะ
พี่ตกกันแล้ว เดี๋ยวผมนั่งเก็บบัตร <laughs> ทั้งวันเลยพี่สนใจก็ตายแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันขี้ออกตลอดเวลาแล้วพี่
ขอบคุณค่ะ
ว่ามันไม่ขี้ต่อมันเลี้ยงในบ้าน ใช่ครับมัน24 ชั่วโมง ว่าถ้าปล่อยไม่ได้นะ วันเดียวอ่ะ
เออเหยียบแล้วเขาโดนเหยียบแล้ว
เป็นพันๆเม็ดมันมากเหนื่อยเลย
ฮะ
ไหนนู่นไหนยามก็เนี่ย
กินจนหกหมดเลย
หัวคนละเปียกขนาดนั้น
ไปหมดแล้วไป อ่ะป้อนเลย ไม่กลัวหรอกเขาไม่กัดนะ มามามา
เขากำลังเคี้ยวอยู่ โอเคหมดแล้ว แครอทมันหวานกว่ากะเพรามันเผ็ดอ่ะ
ไปนู่นเลยนะเนี่ย
เออ
เด็กน้อยเลยอ่ะ
รัก
ให้เขาไม่กัดเลยเห็นไหมน้องป้อน
เขาตะมุตะมิมากเลย
เขารู้เขาเป็นหมากระต่ายเลี้ยง
ตัวนี้น่ากินนะจะหมดแล้วนี่แม่ให้ที่ดู จะหมดแล้ว
เอาไปให้ตรงนั้นไหมอ่ะ กินไป
อ่ะ โอเค อ่ะหนูให้ดิลูกแม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ นี่เขาขอแล้ววันขอแล้วตัวนี้
ดีให้เลยนะ
ยื
เอามานี่ กระต่าย
ตัวนี้หิวสุดเลยตัวขาวเนี่ย
อะไรเขากินตะมุตะมิแล้ว
เยอะตัวขาวหิวสุดเลย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาลูก จับตรงนี้เขากินนะ เอาตัวเขา
เราจะกินขาแม่แล้วเร็วๆ <laughs>
จับตรงนี้ เขาไม่กล้าเราลูก เขารู้เรื่องแล้ว เอาตัวน้อยมาเอาตัวน้อยตัวน้อย <coughs> ตัวน้อยกินกะเพราไอ้ตัวน้อย
เหรอ
กินกะเพรา เขากินกะเพรา
เก็บให้เขาหน่อย ให้เก็บให้ตัวบนน่ะ มองหาแล้วมองหาแล้ว
น่าตัวน้อยน่ากะเพรา
เออตัวน้อยกินกะเพราตัวใหญ่กินแครอท
ไปไปไป
ฮะ อ่ะอิ่มแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ย
ก็พักเลยแม่
อืมครับพักค่ะ
ไปไปลูกไป